วันนี้เสนอตอนศัตรูที่แท้จริง
เตรียมพร้อม จุดระเบิด
เฮ้ย มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ยไอ้พวกนั้นกำลังจะบุกเข้ามาแล้วล่ะ
วาระสุดท้ายของหุบเขาช้างคู่ คงใกล้มาถึงแล้วสินะ
ทำไงดีอ่ะอ้อย หัวหมู่โหดพาทหารมาถึงนี่แล้วอ่ะ
โธ่เอ้ยถามได้เราก็ต้องรีบจับเจ้าลูกช้างนั้นให้ได้นะสิอย่างน้อยจะได้รอดตัวจากความผิดโทษฐานทำงานไม่สำเร็จไง
โอ้โห ท่านหัวหมูนี่สุดยอดเลย พวกช้างนะมันคงนึกว่าอยู่ในนั้นแล้วจะปลอดภัยแต่ที่ไหนได้ยาฮ่าฮ่าเจอระเบิดเมดอินหงสาเข้าหน่อยต่อให้พวกเขาสูงแค่ไหนก็ขวางเราบ่ได้ ยาฮ่าฮ่า
เอาละพวกเราบุกจับพวกช้างมาให้หมด เย้ เย้
เร็วเถอะนางหนูรีบไปช่วยพวกช้างข้างในกันเถอะเร็ว เจ้ารถถังเอ็งรออยู่ที่นี่แหละ ถ้าเข้าไปกันหมดเดี๋ยวจะเอิกเกริกเกินไปเปล่าๆฝากดูแลเจ้ามังคุดด้วยกันแล้วกันนะ
ได้
ไป
ดูนี่ดีกว่า
พวกเรา รีบแยกย้ายกันหาที่ซ่อนก่อนที่พวกมนุษย์จะมา หาที่ซ่อนเร็วๆสิ ก้านกล้วยตามแม่มาทางนี้
เฮ้ยอาศัยช่วงชุลมุนนี่แหละเว้ย เสร็จข้าแน่ไอ้ลูกช้าง
ฮะ ฮะ โอ้ ฮะ
ไอ้หนูข้ารอคอยเวลานี้มานานแล้ว
ใช่ มามะมาให้จับซะดีๆมา มานี่มานี่
ก้านกล้วยทางนี้ลูก ฮะ ก้านกล้วยอยู่ที่ไหนอะ ก้านกล้วย ก้านกล้วย
เร็วสิพวกเองขืนชักช้าเดี๋ยวก็ถูกจับไปอยู่หงสากันอีกรอบหรอก เร็ว
มีใครเห็นก้านกล้วยหรือเปล่าอะ
อ้าวก้านกล้วยไม่ได้อยู่กับน้าแสงดาหรอกเหรอ
ไม่รู้ก้านกล้วยหลงไปทางไหนอะสิ เมื่อกี้เนี่ยก็วิ่งมาด้วยกันอยู่ดีๆอะอยู่ๆก็หายไปเฉยๆอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวข้าดูให้นะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
พี่มาลง ถ้าฉันแอบตรงเนี้ยจะมีใครเห็นปะ
โอ้ย นี่แน่ไอ้บักอึดเอ้ยเขากำลังเป็นห่วงก้านกล้วยกันอยู่แกยังมัวเล่นอะไรอีกเนี่ยฮะเดี๋ยวมัน
กล่าวเล่นสักหน่อยอ่ะเขากะจะแอบจริงๆนะเนี่ย
อีกนิดเดียวมโนกมามุยอีกนิดนึงฉันก็จะขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้ได้แล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง
สามหน้าในตัวเล็กๆแต่หนักไม่ใช่เล่นเลยเนี่ย
โอ้ยอันไหนอีกนิดนึง
ช้างขึ้นต้นไม้ทุเรศจริงไอ้พวกเองทำอะไรกันวะเนี่ยฮะ
พี่มาลง
โอ้ยโอ้ยทับมาได้นี่ออกมาจากตัวข้าได้แล้วไป โถ่ไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้นะไม่ใช่เวลาที่เราจะมัวแต่หลบซ่อนเอาตัวรอดไอ้ก้านกล้วยมันหายไปแบบเนี้ยเราต้องรีบกระจายกันออกตามหามันถึงจะถูก
คุณนายแย่แล้วก้านกล้วยถูกจับตัวไปแล้ว
ว่าไงนะ
ปล่อยฉันไปนะ
แค่นี้เราก็ได้ความดีความชอบไปเต็มๆเลย
ถูกต้องที่สุดแล้วครับ
นั่นไง ก้านกล้วยถูกมัดอยู่นั่นนะ
เฮ้ยใช่แล้วเราเข้าไปช่วยเลยดีกว่าเราไม่กลัวอยู่แล้วเฮ้อพวกมันมีแค่สองเรามีมากกว่าตั้งเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูให้ดีๆสักก่อนเขาว่าพวกมันไม่ได้มีแค่สองนะ
เหรอ
เอาละจับช้างมาให้หมดใครจับได้มากที่สุดข้ามีรางวัลพิเศษให้เอาเลย